ไอ้เหี้ยโอ้ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย1,600โอ้โหเต็มตาราง เต็มตารางขนาดนี้แม่งได้มา1,600เนี่ยนะ แต่ยังไม่แตกเต็มตารางอยู่ดีเหรอวะ เห็นไหม scatter มันมาโคตรบ่อยนะ scatter มาโคตรบ่อยแต่มันมาไม่ครบ3ตัวไง โอ้วาย3ตัวเท่าไหร่เนี่ยดอกนี้ กราบสวัสดีวันนี้อยู่กันอีกแล้วกับพ่อหนุ่มอาบูดาบี นะวันนี้มาอยู่กับเกมอะไรเนี่ยแม่สาวน้อยหรือเปล่าแม่สาวน้อยบิกินี่พาราไดซ์เลย แม่สาวน้อยบิกินี่พาราไดซ์ของค่าย PG แล้วกัน วันนี้แม่ง เกมนี้จะแตกไปเนี่ยลองมาดูดิ เกมสาวสวยวะเนี่ยสาวสวยพาราไดซ์ จะสตาร์ทไปเลยดอกนี้จะสตาร์ทไปดอกนี้เลย แต่ มีตังอยู่20,000นะ มีตังอยู่20,000ขอดูอัตราการจ่ายของแม่สาวน้อยนี้แล้วกัน เกมนี้ เพิ่งกลับมาเล่นเป็นครั้งที่2นะเกมนี้ เพิ่งกลับมาเล่นเป็นครั้งที่2เอง ดูดิว่ามันจะจ่ายเหมือนเดิมไหมแต่ขอดูอัตราการจ่ายก่อนนะจำไม่ได้ไงว่าอัตราการจ่ายเป็นยังไง โอ้เกมนี้มี scatter มี scatter นะ อันนี้เป็น Y นะ Y จะมี5แถว ต้องเป็นตัวนี้มานะค่อยเข้า Y เกมนี้ติดคูณ สูงสุดคูณ8คูณ8นะ scatter ต้องเข้า3ตัว เกมนี้มี free spin ไหมเนี่ย ไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงหรอก รีบเอาตังค์แล้วก็แยกย้ายกันเถอะ ไม่ใช่ดิรีบเอาตังค์แล้วแยกย้ายกันเถอะมา ขอดู bet แล้วกัน bet เริ่มต้นที่เท่าไหร่เกมนี้ bet เริ่มต้นที่1 บาทนะก็เป็น เหมือนขั้นต่ำมาละเริ่มที่ bet 1 บาท ทุกเกมเป็นทุกเกมล่ะ bet ขั้นต่ำ1 บาท แล้วเต็ม max อยู่ที่เท่าไหร่เต็ม max อยู่ที่ 2,000 บางเกมก็เป็น 1,000 นะบางเกมก็เป็น 1,000 แต่เราขอ bet ละ200ก่อนแล้วกัน พ่อหนุ่มอาบูดาบีขอ bet ละ200ก่อนแล้วกันนะ ว่าจะเป็นยังไง เกมนี้เคยแตกกับมันอยู่นะ แต่นานแล้วล่ะนานมากแล้ว เลยกลับมาเล่นวันนี้ล่ะ ว่าจะเป็นเหมือนเดิมไหมว่าจะแตกเหมือนเดิมไหมอัตราการจ่ายจะเป็นเหมือนเดิมไหม ก็ต้องรอดูกันต่อไป จะรอดหรือจะร่วงเกมนี้นะโอ้โหเหี้ยเท่าไหร่เนี่ย 1,480ดอกนี้ bet ละ200โอ้วายเข้านะเมื่อกี้วายมาแค่ตัวเดียว scatter บอกเลยว่าวายมา2แถวเองเหรอ ถ้าวายมาอีกแถวนะ ไป เรามีตังค์อยู่ 20,000 กว่าบาทนะว่าวันนี้มันจะบวกกับเกมนี้เท่าไหร่ บวกกับเกมนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป <laughs> ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ ว่ามันจะรอดหรือจะร่วง แม่สาวบิกินี่มันจะให้เรากินเกลือไหมแค่นั้นแหละ ไป ยังนะ ขอ bet ละ200ก่อนแล้วกันถ้ามันเกลือหลายหลายตาก็ จะลด bet ลงนะ ลด bet ลงเพื่อสับขาหลอกมัน สับขาหลอกมันก่อน วายเข้าอ่ะเมื่อกี้ ขอแตกแล้วกัน ขอแตกกับแม่สาวน้อยบิกินี่กันไม่ใช่ดิเฮีย อาบูดาบีอย่าทะลึ่งดิ ยังนะโอ้ scatter มา แค่ตัวเดียวเอง เฮ้ยยังนะยังนะยังนะ โอ้โหวายมา2ตัว ดูดิดูดิ เฮ้ยทำไมยิ่งเล่น เป็นอย่างนี้เนี่ยอย่านะ ก็ scatter มันเข้าบ่อยอยู่นะ scatter มัน ถือว่าอัตราการจ่ายมันถือว่ามันปรับแล้วหรือเปล่าวะ มันปรับให้แตกยากหรือเปล่า คิดว่านะ ตอนเล่นตอนนั้นก็ทำไมมันแตกดียังวะ โอ้ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย 2,800โอ้โหถือว่า ยังไม่สวยเท่าไหร่ อยากเห็นหมื่นวะ ถ้าเป็นหมื่นก็จะดีใจอยู่อันนี้มันได้น้อย ก็ได้น้อยอยู่นะ วายมา2ตัว วายมาตัวเดียว ไป ไอ้เหี้ย มาแค่40 บาทจะ ให้กูทำแปะอะไรล่ะ ให้อาบูดาบีทำหาอะไร40 บาท ไม่สมศักดิ์ศรีเลย ไม่สมศักดิ์ศรีให้อาบูดาบีเลย อย่างโอ้โหเงียบอยู่นะ โอ้โห ต้องลุ้นอีกนานเท่าไหร่เนี่ยค่อยเข้า scatter ให้อาบูดาบีเนี่ย เมื่อกี้960 บาทเองเหรอ ก็ยังเงียบเถอะล่ะก็จะเงียบเถอะล่ะ ไป เดี๋ยวขอก่อนขอหมุน bet ละ200ก่อนเดี๋ยวค่อยลด bet แล้วกัน อะไรเนี่ยโอ้โหเข้า5แถวเลยเหรอเมื่อกี้แว่น ลูกแว่นเข้า5แถวนะเมื่อกี้ วายเข้าแค่แถวแรก ยังนะยังนะ ยังอยู่โอ้กูว่า ดูทรงแล้วเกมนี้น่าจะเกลือนะ คิดว่าน่าจะเกลือ อัตราการจ่ายถือว่าจ่ายน้อยอยู่ แตกช้า เข้ายาก เข้ายากเข้ายาก เข้ายากเข้ายากจริง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่ได้ดีอยู่ไม่ได้
ถือว่าเข้ายากอยู่ แต่หมุนหลายครั้งแล้วหมุนหลายตาแล้วจนตังเหลือ 16,000 แล้วเนี่ยกว่าจะเข้าให้แต่ยังไม่เข้านะ มันจะมีโอกาสเข้าให้เราไหม รอลุ้นดิ ถือว่าอัตราการจ่ายมันถือว่าน้อย เข้ายากอยู่ โอ้โหเลยบอกเลยวายมาแค่แถวแรกแถวตัวเดียวเอง ทำไมวายไม่มาเต็มตารางให้เหรอ มาเหลือที่ 16,000 อยู่นะ โอ้โหหมุนนานเกิน เออ โอ้วายเข้า280 บาทนะเมื่อกี้ เมื่อกี้ได้มา40 บาทเอง เฮีย โอ้โหวาย ต้อง มา5 แถวนะ ถ้ามา5 แถวบอกเลยโอ้โหเฮีย บอกเลยเข้ามา5 แถวนะบอกเลยว่ารวยรวยรวยอ่ะ แต่มันไม่มาให้หรอก ถือว่าเข้ายากอยู่เข้าไวเข้า5 แถวนะบอกเลย มันก็จะเวอร์เกินถ้าเข้า5 แถวอ่ะ เข้า5 แถวมันจะเวอร์เกินไง บ้าเลยเหรอที่5 แถวอ่ะ นี่แถวแรกยังเข้ายากอยู่เลยมันจะมา5 แถวได้ไงโอ้โห scatter มาโอ้ แม่ง ให้ลุ้นนะมันให้ลุ้นอยู่นะ ให้ลุ้นเหมือนจะให้มันก็ไม่เข้าอ่ะ โอ้โห ยัง ก็ยังไม่มาให้อยู่ไอ้เหี้ย <coughs> คอเจ็บคอช่วงนี้เจ็บคออากาศเปลี่ยนแปลง ไป หรือว่าเราต้องซื้อ auto เหรอวะ ให้มันหมุน auto อะไรกัน หมุน auto สัก10 ครั้งพอไป มันจะเป็นไงหมุน auto สัก10 ครั้ง หมุน auto สัก10 ครั้งจะเป็นไงอ๋อ จะเงียบไม่เงียบ น่าจะเงียบเหรอคิดว่าน่าจะเงียบนะ โอ้โหเลย ไม่มานะเมื่อกี้วายเข้าแค่ตัวเดียวเอง วายเข้าแค่ตัวเดียวโอ้โหวายมา ได้รัวเลย คูณ .2 คูณ .2 ว่ะดอกนี้2,800 ยัง ให้10ครั้ง auto นี่ก็คือถือว่าเร็วอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้อง สัก30แล้วกัน30 auto ไป แต่เราลุ้น scatter เข้าไง scatter มันจะเข้าให้ไหม scatter ต้องเข้า3ตัวนะเกมนี้ แต่น่าจะเข้ายากอุ้ยเต็มตารางมาตรงนี้ เต็มตารางแต่เมื่อกี้ได้น้อยอยู่นะได้520 บาทเอง ถือว่าน้อยถือว่าน้อยถือว่าแตกยากอยู่ ถือว่าแตกยากอยู่ยังเงียบอยู่นะยังเงียบอยู่นะ โอเคเข้า3แถวเอง ได้ ทีละ120เนี่ยนะกูเล่น bet ละ200นะ วายเข้า โอ้ยโอ้ scatter ลุ้น scatter ตั้งนานยังไม่เข้าให้เลย โอ้ A เข้า3แถว เสียง scatter แม่งก็ให้กูลุ้นเกิน เสียง scatter เข้าตัวเดียวมันก็ให้กูลุ้นเกินเนาะเสียงดนตรีเนี่ย เลย สีมาให้ตอนไหนล่ะโบ แม่สาวน้อยจะเข้าให้ตอนไหน scatter อีวาย360 J เข้า3แถว ใครเนี่ยยังนะยังไม่เข้า โอ้โห ยังเงียบอยู่โอ้โหตังกูลดเลยเนี่ย ก็ยังไม่เข้านะ ยังไม่เข้าให้นะไอเวนไอเวนไอเวน ไอสัตว์30 auto ยังไม่มาให้เลย ไปกดมือเองดีกว่า กดมือเองดีกว่าวะ โอ้โห อาบูดาบีไม่ปลื้มบอกเลย อาบูดาบีไม่ปลื้มจริงๆ ไม่แจกเลยว่าเกมนี้ บอกเลย เกลือ เกลือเกลือ ให้กินเกลือ เท่าไหร่880 วายมา2แถวกับ scatter มาตัวเดียว มันไม่จ่าย เดี๋ยวสักหน่อยจะบ้ากด bet ละพันแล้วเนี่ย <laughs> สักหน่อยจะบ้ากด bet ละพันแล้วเนี่ย คิดว่าไงนะ บอกเลยเหี้ยโอ้ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่เนี่ย1,600โอ้โหเต็มตาราง เต็มตารางขนาดนี้แม่งได้มา1,600เนี่ยนะ แต่ยังไม่แตกเต็มตารางอยู่ดีเหรอวะ เห็นไหม scatter มันมาโคตรบ่อยนะ scatter มาโคตรบ่อยแต่มันมาไม่ครบ3ตัวไง โอ้วาย3ตัวเท่าไหร่เนี่ยดอกนี้ 2,600 เงียบ scatter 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 มาหน่อย scatter มาหน่อย scatter มาหน่อย โอ้โหอย่าว่าเงียบนะว่าเงียบนะว่าเงียบนะ มาไหมเนี่ย โอ้โหมาไหม เงียบนะ จะมาวายให้ทำแปะอะไรวะ รอ scatter ไม่ใช่รอวาย รอ scatter ก็ไม่มาให้ โอ้เศร้าเลย โอ้ มาไง มาเพิ่ม bet แล้วกัน bet ละ250ยิ่งเสียยิ่งหัวร้อนนะเนี่ย บอกเลยยิ่งเสียยิ่งเพิ่ม bet บอกเลย โอ้โห อย่างชอบบอกเลยอย่างชอบเลยเกมนี้ กูเห็นโลโก้มันสวยดีเลยอยากเล่นไง โอ้โหวายเข้าอย่างนี้ จะไม่ขอหมื่นเลยวะจะไม่แตกหมื่นให้เหรอ ไม่แตกหมื่นให้เหรอวะ สเก็ต กูลุ้นตลอด ให้กูลุ้นเกิน ให้กูลุ้นเกินเนาะ ให้กูลุ้นโคตรโพอ่ะ โอ้โห scatter เพิ่งมา scatter เพิ่งมาบอกเลยเฮียรอตั้งนาน นึกว่าจะไม่มาให้ดูดิจะมาให้ไหม ขอแล้วกัน วายเข้านะ200เหลือหมดครั้งเท่าไหร่วายเข้า2ตัว scatter มาด้วย600เข้าไหมเนี่ย โอ้ยหัวเกลือ เกลือ เท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเจ๊งเจ๊งสัตว์ ไม่คุ้ม ไม่คุ้มไม่คุ้มไม่คุ้ม โอ้ไม่คุ้มไม่คุ้ม scatter เพิ่งเข้าให้แต่แม่ง จ่ายไม่คุ้มโอ้เงืดเลย นึกว่าจะแตกเป็นหมื่นนี่เฮียให้กูมา1,600น่าจะเจ๊งเลยคิดว่า ยังนะยังนะ โอ้โหเหี้ยวายมา เงียบนะเงียบนะ บอกเลยว่าเงียบ เงียบเลยล่ะ โอ้โห อุ้ยเหี้ยเท่าไหร่เนี่ย ยังนะโอ้โห ว่าเจ๋ง ก็ถือว่าเกมนี้ก็คืออัตราการจ่ายนี่ก็ ยาก ยากเลยล่ะ เงียบเงียบกริบหลายหลายครั้งเนี่ยเงียบกริบหลายตาแล้ว ตั้งแต่เพิ่ม bet มา250คูณ3มาดอกนี้เท่าไหร่วะ 4,300 นะ ก็ถือว่าน้อยอยู่ แต่เกมนี้มันสุดที่คูณ5นะ วายเข้า วายเข้านะ จะเป็นยังไงดีนะจะให้เธอได้นะ โอ้โห เกลือเกลือ ไป โอ้โห bet ละพันเลยเหรอวะ อยากลองเล่น bet ละพันสัก5ตาดูจะเป็นไงวะไป หมุนครั้งที่1โอ้โหเสียวเลยบอกเลยครั้งที่2โอ้ เกลือนะ3เฮีย เฮียไม่มา โอ้โหเลิกบอกเลยเลิก กดเหมือนเดิมดีกว่าเฮีย250เหมือนเดิม เกลือเลย โอ้โหเฮียขนาดเล่น bet ละพัน5ตายังเสียเลย กูเงิดเลยเย้ โอ้โห เฮ้ยเศร้าเลยกูเหี้ย โอ้โห โอ้โห scatter มาตัวเดียว เจ๊งมาดอกนี้เจ๊งแท้ๆเจ๊งอ่ะเจ๊งเจ๊งเจ๊งจริงๆเจ๊ง ไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลือแล้วตังค์ลดแล้วโอ้โหวาย โอ้ย ผลประกอบการน่าจะเจ๊งนะเกมนี้เฮียตังกู โอ้โหเหี้ยเสียง สรุปว่าเสียนะ ดูทรงนะ เจ๊งนะ กับเกมนี้นะบิกินี่พาราไดซ์นะ ถือว่า เรียบร้อยดี เรียบร้อยดี ทำเส้นเกิน โอ้โห วายเข้า2ตัวได้เท่าไหร่เนี่ย50 บาทไม่รู้มาให้ทำไมวะให้ทำแป้อะไรล่ะ ไป ลดเบ็ดแล้วกัน เจ๊งนะ ไอ้เหี้ย สรุปว่าเกมบิกินี่พาราไดซ์กูเจ๊งนะ ไม่เหลือ บอกเลยไม่เหลือเจ๊ง ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ลาก่อนวัยรุ่น ไว้เจอกัน